อีโคคาร์สปอร์ตซีดานกับเจ้า NISSAN ALMERA สีดำดุตัวนี้ กระจังหน้าโครเมียมเงาเงาไฟนี่ใสๆเลยนะดูมีไฟตัดหมอกด้วยนะ สเกิร์ตรอบคัน โฉบเฉี่ยวดูสปอร์ต ไม่เหมือนกับอีโคคาร์เลยใช่ไหม ล้อแม็กขอบ15รัดด้วยยาง 185/55 นะฮะนี่ ล้อแม็กตัวท็อปเป็นแบบนี้เลยนะไม่ใช่ฝาครอบ สีรอบคันสีดำดูโฉบเฉี่ยวเงาเลยเห็นไหมดูขึ้นแสงหรือดูขอบ ส่วนไฟท้ายนี่ไฟท้ายแท้โรงงานใสๆ นี่สเกิร์ตรอบคัน มีสปอยเลอร์หลังมีไฟติดให้นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้วย วิทยุปรับ FM AM ได้ปกติเลยนะครับนี่ส่วนแอร์นี่เย็นเพลงเพราะเกียร์ออโต้ เบาะเป็นเบาะผ้านะฮะนี่ โหทรงนี่ตะเข็บแดงดูสปอร์ตเบาะหลังก็เช่นกัน ตรงกลางมีนี่มีที่วางแก้วนะครับ สะดวกสบายใส่น้ำใส่อะไรได้โหคันนี้ที่วางแก้วเยอะนะดูตรงกลางนี่ก็มี พวงมาลัยธรรมดาแต่ว่าดูเลขไมล์ซะก่อน 100,000 นิดๆฟิล์มเราติดแถมไปให้ใหม่ดูใหม่ๆข้างในนี่ดูใสๆข้างนอกมืดเก็บความร้อนได้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.2 นะหรือเครื่อง 1,200 นะครับเครื่องใหม่ๆเลี่ยมๆเลยเป็นไง เนียนทุกจุดและดูกิฟล็อกอยู่ครบนะครับ ความร้อนหายห่วงและเครื่อง 1,200 ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากใช้สบายใช้ลืมหายห่วงไปเลย เบ้าโช้คต่างๆเนียนกริบ ราคาเจ้าคันนี้อยู่ที่ 239,000 บาทเท่านั้นเองกับเลขไมล์เท่านี้กับรถสภาพนี้โหคุ้มสุดๆและที่สำคัญผู้ครอบครองเพียงรายเดียวเท่านั้นสนใจเข้ามาติดต่อซื้อกันได้เลยนะครับ